อย
สวัสดีครับผมกำปั้นทอง ช.ห้าพยัคฆ์ครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
เป็นเดือนครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ช.ห้าพยัคฆ์ครับ
ก็ที่เดิมเลยไฟต์นี้มีใครไปช่วยเป็นคู่ซ้อมเราบ้าง
ครับ ที่ในค่ายครับ
เพื่อนพี่เพื่อนในค่ายอยู่เนาะตอนนี้เราอายุ
เก้าครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยหกสิบเอ็ด
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ห้าสิบห้าครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอแวววาวรุ่นพี่
ครับ ครับ
ไม่เคยต่อยกันมั้ง
ไม่ครับ
ครั้งแรกเลยศึกษาเกมต่อยพี่ก็ยัง
ศึกษาแล้วครับ
เขามวยสไตล์
ฝีมือครับ
วันนี้เจอรุ่นพี่เนาะวางเกมวางแผนให้ดี
ก็ไปเรื่อยๆครับ
ก็ตามสไตล์เรามีอะไรแก้ไขวุ้นเข้าไปดีเนาะ
ครับ ครับ
ล่าสุดเราไปต่อยไว้ที่
ที่อ้อมน้อยครับ
วันนั้นต่อยกับใคร
เนื้อธรณีครับ
เปย์มั้ง
แพ้คะแนน
ออกพาไปคะแนนมาวันนั้นต่อยอยู่เวทเท่าไหร่
ครับ ร้อยสิบสองครับ
ร้อยสิบสอง
ครับ
วันนี้ต่อยร้อยสิบสามเนาะ
สิบสองครับ
สิบสองเหรอ
ครับ
อืมถ้าเข้าชั่งน้ำหนักยัง
ช่างอยู่ครับ
คิดว่ามาเกินหรือมาขาดถ้าชั่ง
เกินครับ
เกินประมาณเท่าไหร่ได้
ประมาณ ปอนด์หนึ่งมาครับ
ก็คือวิ่งยืดเส้นยืดสายตอนเช้าเนาะร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ครับ ร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อมมาแจ้งเกิด
พร้อมครับ
เอาชนะกับค่ายนะวันนี้ต่างศึกต่างสายด้วย
ครับ
คิดว่าเอาชนะได้ไหม
ได้ครับ
มั่นใจเลยนะ
ครับ
คุมมากี่กิโลไฟนี้
สี่โลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด หลัก
แปดสิบเก้าสิบ
คนจังหวัด
ศรีสะเกษครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากแฟนคลับ เอฟ ซี เป็นกำลังใจด้วยครับเต็มที่ครับพร้อมเอาชัยชนะครับได้
วัน วันนี้พอชนะ อ่ะวันนี้ขอโชคดีขอบคุณมากครับ